มีผลการตรวจสอบกลิ่นที่โรงงานผลิตอาหารสัตว์ ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะที่เป็นเรื่องเป็นราวกับทางวัดอ้อน้อยเนี่ยแล้วทางเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษเมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปเก็บกลิ่นตัวอย่างมาตรวจสอบนะครับวันนี้เนี่ยผลการตรวจเนี่ยออกมาแล้วนะฮะ ทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับคุณวิเชียรจุ่งรุ่งเรือง ก็ บอกนะครับว่าหลังจากที่ ไปเก็บตัวอย่างอากาศจากโรงงานทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับมาตรวจสอบที่ห้องปฏิบัติการ ด้วยวิธีการดมกลิ่นโดยผสมตัวอย่างกับอากาศบริสุทธิ์เพื่อให้เกิดการเจือจางแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่หกคน มาทำหน้าที่ตรวจสอบภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากการตรวจสอบผ่านไปห้าตัวอย่างชี้ให้เห็นว่าความเข้ม ที่มีอยู่ในกลิ่นเนี่ยจากปล่องปล่อยอากาศของโรงงานเนี่ยเกินกว่าค่ามาตรฐานตั้งแต่สองไปจนถึงสิบเท่า
อืม
เกินไปตั้ง ตั้งแต่สองถึงสิบเท่าเลยนะฮะ ขณะที่ความเข้มข้นของอากาศจากริมรั้วอันนี้ริมรั้วนะฮะเกินกว่าค่ามาตรฐาน หกถึงเก้า เท่า แสดงว่าเกินหมดเลยแล้วเกินเยอะด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปทางกรมควบคุมมลพิษจะทำหนังสือไปยัง พนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเนื่องจากว่าที่นี่เป็นสถานประกอบการที่เข้าข่ายตามพรบโรงงานนะครับแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปยังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขวาง เพราะว่ากลิ่นเหม็นจากโรงงานเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญตามกฎหมายพรบสาธารณสุข แต่เนื่องจากว่าโรงงานผลิตอาหารสัตว์ ดังกล่าวนั้นเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษที่ต้องควบคุมการปล่อยทิ้งอากาศเสียหากกรมโรงงานอุตสาหกรรมไม่ดำเนินการกรมควบคุมมลพิษสามารถออกคำสั่งให้โรงงานปรับปรุงแก้ไขปัญหากลิ่นได้แนวทางการแก้ไขเนี่ยนะทางอธิบดีบอกว่าต้องมีการติดตั้งเครื่องกำจัดกลิ่นเพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการผลิตด้วยเพราะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานผลิตอาหารสัตว์ ดังนั้น กระบวนการในการผลิตเนี่ยนะฮะ จะใช้วิธีการโม่ หรือว่าบดวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวโพดแล้วก็รำรวมทั้งปลาป่นนำไปผสมแล้วก็อัดเม็ดอันนี้แหละฮะที่เป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นรบกวนเนี่ยฮะ
อืม
หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับซึ่งทางโรงงานเขาบอกว่าขอเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า วันขอผลิตสินค้าในล็อตที่คงค้างก่อน
อืม
แล้วจะหยุดการผลิตและปรับปรุงบำบัดกลิ่น ซึ่งก็คงต้องใช้ ระบบบำบัดกลิ่นแบบแห้งด้วยถ่านกำมะถันและตัวช่วยดูดกลิ่นเพิ่มเติมจากระบบโอโซนคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้
อืม
นี่ก็เป็นความคืบหน้า
ครับ
ว่าผลการตรวจสอบเนี่ย เกินค่ามาตรฐานเนี่ยสูงสุดสิบเท่า
เยอะ อืมอืม
นะ